เคยเป็นกันไหมครับ ไอความรู้สึกที่ว่าเทรดแล้วมันผิดทาง แล้วใจมันก็ไม่กล้าพอที่จะ cut loss วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้เลยครับ กับกฎเหล็กที่เทรดเดอร์มือโปรเขาใช้กัน เพื่อจัดการกับปัญหานี้โดยเฉพาะ มันเรียกว่า Invalidation Pyramid เป็นเครื่องมือที่จะเปลี่ยนการตัดสินใจด้วยอารมณ์ล้วนๆเนี่ยให้กลายเป็นการทำตามระบบที่มีวินัยจริง ๆ จังๆ ครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะไล่ดูกันไปทีละสเต็ปเลยนะฮะ เริ่มจากปัญหาคลาสสิกเลยเมื่อเทรดผิดทาง แล้วไปดูกันว่ากฎเหล็กหรือ Invalidation Pyramid เนี่ยมันคืออะไร จากนั้นมาเจาะลึก สาม สัญญาณที่เห็นแล้วต้อง cut ทันที แล้วก็มาสร้างเกราะป้องกันด้วย checklist กัน ก่อนจะไปปิดท้ายกันที่ mindset ของมือโปร และการมีวินัยในสนามรบครับผม
เอาละครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย เมื่อเทรดผิดทาง จุดเริ่มต้นที่เทรดเดอร์หลายคนล้มเหลว ก็มาจากสถานการณ์เดียวกันนี่แหละครับ คือตอนที่แผนที่วางไว้มันเริ่มพังทลายลงต่อหน้าต่อตา
ผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอความรู้สึกนี้นะ คือแบบติดอยู่ในเทรดที่มันกำลังแดง ๆ อยู่ แล้วในใจมันลังเล กลัว ไม่กล้ายอมรับว่า เฮ้ย เราคิดผิดว่ะ ไอการนิ่งเฉยไม่ยอมทำอะไรเนี่ยแหละครับ ที่เขาเรียกกันติดปากในวงการว่าโดนลากเลือดอะคือมันเป็นสถานการณ์ที่แบบโคตรเจ็บปวด แล้วก็ทำลายพอร์ตได้แบบพังพินาศเลย
โอเค แล้วเราจะป้องกันไอสถานการณ์ลากเลือดนี่ได้ยังไงล่ะคำตอบมันอยู่ในนี่เลยครับ กฎเหล็กที่ชื่อว่า Invalidation Pyramid ซึ่งเปรียบเสมือนยาถอนพิษชั้นดี ที่จะมาจัดการกับอารมณ์ในการเทรดของเรา
หัวใจของมันง่ายมากเลยครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันส่งสัญญาณว่าเราคิดผิด ต้องยกเลิกเทรดนั้นทันที จบ แต่จุดที่สำคัญมากๆเลยนะ คือเราไม่ได้ทำแบบนี้เพราะกลัวแพ้ ไม่ใช่เลย แต่เราทำเพื่อปกป้องเงินทุนของเรา และที่สำคัญยิ่งกว่าเงินทุนอีกนะ คือการปกป้องวินัยของตัวเอง ซึ่งไอ้วินัยเนี่ยแหละครับคือสินทรัพย์ที่โคตรจะมีค่าที่สุดเลยในการเทรดระยะยาว
เอาล่ะ ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว สาม สัญญาณที่บอกว่าเราต้อง cut ทันที เมื่อเข้าใจหลักการแล้วคำถามสำคัญก็คือ แล้วในหน้างานจริง เราจะรู้ได้ยังไงว่าสัญญาณผิดมันมาถึงแล้ว และนี่คือกฎที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะฮะ ถ้าเจอ สาม สัญญาณนี้เมื่อไหร่ แปลว่าต้อง cut ทันที ทุกกรณี ไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีการต่อรอง ไม่ต้องคิดเผื่อ ไม่มีอะไรทั้งนั้น เพราะวินัยต้องมาก่อนเสมอครับ
สัญญาณ สาม ข้อนี้มันทำงานเป็นระบบเลยนะฮะ ข้อแรกคือจุด invalidation เราโดนทำลาย ข้อ สอง คือ momentum กับ volume มันไม่ไปทางเดียวกัน และข้อ สาม คือภาพรวมของตลาดมันเปลี่ยนไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันทีละข้อเลย
มาดูสัญญาณแรกกันเลยราคาปิดทะลุจุด invalidation keyword คือคำว่าปิดแท่งนะครับ ไม่ใช่แค่ไส้แหลมๆ ลงมาแล้วเด้งกลับนะ ต้องการเป็นปิดแท่งทะลุจุดที่เราตั้งไว้เลย ถ้ามันปิดทะลุได้เมื่อไหร่ นั่นแปลว่าแผนที่เราวางไว้ตอนแรกมันพังแล้วครับ ไม่ต้องเถียงตลาด ไม่ต้องหาเหตุผลมาเข้าข้างตัวเอง ตลาดบอกว่าเราผิด เราก็ต้องยอมรับแล้วถอยออกมาครับ
สัญญาณที่ สอง นี่คือตัวหลอกชั้นดีเลยครับ คือราคามันดูเหมือนจะไปในทางที่เราคิดนะ แต่มันไม่มีแรงสนับสนุน นึกภาพตามนะฮะแบบว่าราคาเบรกขึ้นไปสวยๆเลย แต่พอไปดูvolume โอ้โห เบาบางมาก หรือไปดูindicator อย่าง RSI ก็เห็นว่ามันเกิด divergence สวนทางกัน ไอ้แบบนี้แหละครับ ที่เขาเรียกว่า fake move หรือการ break หลอก เป็นกับดักที่อันตรายมากๆเลย และสัญญาณสุดท้ายครับ คือภาพใหญ่หรือ Market Context มันเปลี่ยนไป คือบางทีแผนเรามันอาจจะดีนะ ในตอนแรกอะ่ะแต่พออยู่ๆมีข่าวเศรษฐกิจแรงๆ ประกาศออกมาตู้มเดียว หรือกราฟใน time frame ที่ใหญ่กว่ามันเริ่มวิ่งสวนทางกับเรา หรือโซนราคาสำคัญสำคัญมันโดนทำลายไป เมื่อถึงจุดนั้นแผนของเรามันก็ใช้ไม่ได้แล้วครับ ต้องยอมรับความจริงข้อนี้ เอาล่ะ เรารู้จักสัญญาณเตือนแล้ว แต่จะดีกว่าไหม ถ้าเราป้องกันตัวเองตั้งแต่แรกเลย นี่คือเครื่องมือที่เหมือนเป็นเกราะของเทรดเดอร์เลยครับ สิ่งที่ต้องมีก่อนลงสนามรบทุกครั้ง นั่นก็คือ checklist ก่อนจะกดเข้าเทรดทุกครั้ง ทุกครั้งจริง ๆ นะครับเทรดเดอร์ที่มีวินัยเขาจะถามตัวเองด้วยคำถามพวกนี้เสมอ ข้อแรกจุด invalidation ของเรามันชัดเจนหรือยังกำหนดไว้ตรงไหนแน่ สอง. จุดออกหรือ take profit เนี่ยกำหนดไว้แล้วใช่ไหม ไม่ได้กะกะเอานะ สาม. มีสัญญาณยืนยันให้เข้าจริง ๆ หรือเปล่า หรือเราแค่คิดไปเอง สี่. ภาพรวมของตลาดยังโอเคอยู่ไหม มันยังสนับสนุนเทรดนี้อยู่หรือเปล่า และข้อสุดท้ายข้อที่สำคัญที่สุด ถามใจตัวเองเลยว่า ถ้าผิดทางเราจะ cut ทันทีไหม ต้องตอบคำถามนี้ให้ได้ก่อนกดเทรดครับ
โอเค เรามีทั้งกฎ มีทั้ง checklist แล้ว แต่ทั้งหมดเนี้ยจะไม่มีความหมายเลยครับ ถ้าเราขาดสิ่งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดไป นั่นก็คือ mindset ที่ถูกต้อง ไอ้เจ้า mindset นี่แหละที่เป็นเส้นแบ่งจริง ๆ เลย ระหว่างมือโปรกับมือสมัครเล่น อยากให้ลองฟังประโยคนี้ดีๆนะครับ การ cut loss ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการรักษาทุนเอาไว้ เพื่อที่จะสู้ในศึกครั้งต่อไป เห็นไหมครับ การ cut loss เนี่ยมันไม่ใช่การยอมแพ้เลย แต่มันคือการตัดสินใจทางยุทธศาสตร์ที่ฉลาดมากๆ เพื่อให้เราอยู่รอดในสนามรบนี้ต่อไปได้ และนี่คือแก่นของเรื่องทั้งหมดเลยครับ วินัยมันสำคัญกว่าการวิเคราะห์ถูกแค่ครั้งสองครั้งซะอีก คือความสำเร็จในระยะยาวเนี่ยมันไม่ได้มาจากการพยายามที่จะเทรดให้ถูกทุกไม้หรอกนะ ไม่มีใครทำได้ แต่มันมาจากการมีวินัยที่สม่ำเสมอในทุกๆ ไม้ที่เราเทรดต่างหาก ทีนี้พอเรามีครบทั้งกฎเกณฑ์ มีทั้ง mindset ที่ถูกต้องแล้ว ก็ถึงเวลาเอาไปใช้ในสนามรบจริง ซึ่งในสนามรบนี้เป้าหมายสูงสุดของเราไม่ใช่การชนะ แต่คือการอยู่รอดครับ
ผมขอปิดท้ายด้วยประโยคนี้แล้วกันนะครับ นักรบที่มีวินัยจะรอดในสนามรบเสมอ ต่อให้จะต้องถอยทัพก็ตามจำไว้เลยครับ เป้าหมายสูงสุดในตลาดไม่ใช่การชนะทุกครั้ง แต่คือการอยู่รอดเพื่อให้เรายังมีโอกาสได้เทรดในวันพรุ่งนี้ และสิ่งเดียวที่จะทำให้เราอยู่รอดได้ก็คือวินัยที่ไม่เคยสั่นคลอนของเรานั่นเอง สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดู เคยมีครั้งไหนไหมครับที่ปล่อยให้ราคาหลุดจุด invalidation ไปแล้ว แต่เราก็ยังไม่ยอม cut และผลลัพธ์ในวันนั้นมันเป็นยังไง เพราะบางทีนะครับการกลับไปทบทวนความผิดพลาดของตัวเองนี่แหละ อาจจะเป็นบทเรียนที่ทรงพลังที่สุดในสนามรบที่เรียกว่าการเทรดแห่งนี้